การโจรกรรมทางการเงินที่ถือว่าเป็นการเหยียบจมูกภาคการเงินของประเทศไทย
ครับ อืม
เพราะว่าเข้ามาแฮ็กข้อมูล แล้วก็เอาเงินไป สิบสอง สิบสอง ล้านกว่าบาท
ครับเป็นของแบงก์ออมสินแบงก์เดียวนะฮะต้องปิดให้บริการตู้ เอ ที เอ็ม ไปกว่า สามพัน ตู้ฮะ ทั้งที่ในกรุงเทพนะครับมีทั้งหมด เจ็ดพัน ตู้อันนี้เกือบครึ่งหนึ่งเลยเพราะว่าพบนะฮะว่ามีเงินในตู้ของแบงก์เนี่ย
ครับ
หายไป ยี่สิบ กว่าตู้จากการถูกแฮกเกอร์ พฤติกรรมเหล่านี้น่าจะเป็นมิจฉาชีพชาวยุโรปครับขโมยเงินไป สิบสอง ล้านกว่าบาทนะครับถึงขั้นผู้อำนวยการของออมสินอย่างคุณชาติชายพยุหนาวีชัยต้องออกมาเปิดเผยนะครับบอกว่า จะปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ แปด สิงหาคมเป็นต้นมา
ครับ
โดยการปิดบริการนะครับก็จะปิดเฉพาะตู้ของ เอ็น ซี อาร์ ของแบงก์จำนวน สามพันสามร้อยสี่สิบสาม ตู้ คือตู้นี้เป็นยี่ห้อหนึ่งในสามที่แบงก์ใช้อยู่ หลังจากพบว่าเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมนะฮะตู้เนี่ยถูกแฮ็กระบบ แล้วก็ขโมยเงินจากตู้ไป สิบสอง ล้านบาท ทางแบงก์ก็เลยประสานกับบริษัทเจ้าของตู้ที่สกอตแลนด์ ก็พบนะฮะว่าโปรแกรมที่ใช้เนี่ยเป็นมัลแวร์
ครับ
คือเขาจะไปเลือกตู้ครับที่ตั้งอยู่นอกสาขาของแบงก์นะครับ เป็นคล้ายๆกับตู้แบบ stand alone ตั้งอยู่ตามหน้าห้างร้านต่างๆ โดยจะใช้บัตรเกิดบัตรกดเงิน กดไปครั้งละประมาณ สี่หมื่น บาท โดยตู้ เอ ที เอ็ม ที่ถูกขโมยเงิน กระจายอยู่หลายพื้นที่ครับ มีที่ภูเก็ต หก ตู้ สุราษฎร์
ครับ
สอง ตู้ ชุมพร สอง ตู้ ประจวบ สอง ตู้ฮะ เพชรบุรี สอง ตู้ กรุงเทพมี ห้า ตู้ครับ บริเวณสุขุมวิทแล้วก็วิภาวดีนะฮะ รูปแบบพฤติกรรมก็คือเขาใช้บัตรมากดแล้วก็
ครับ
มีการ set zero ใหม่ทำให้แบงค์เนี่ยไม่สามารถตรวจสอบได้
ครับซึ่งทางออมสินตอนนี้ก็แจ้งปัญหานี้ให้กับธนาคารแห่งประเทศไทยรับทราบเพื่อที่จะกระจายข่าวไปที่ธนาคารพาณิชย์อื่นๆที่ใช้ตู้ เอ ที เอ็ม ยี่ห้อนี้คือ เอ็น ซี อาร์ นี่แหละครับเผื่อว่าอาจจะไปเกิดขึ้นกับแบงก์อื่นๆด้วยเพราะว่าถ้าไปดูยี่ห้อนี้ยี่ห้อ เอ็น ซี อาร์ มีอยู่ในระบบถึง หนึ่งหมื่น กว่าตู้ด้วยกันเป็นของธนาคารออมสิน สี่พัน ตู้ นอกจากนี้ก็เป็นของธนาคารพาณิชย์อีกสองแห่งด้วยกันครับ แห่งหนึ่งก็เป็นหลายพันตู้เหมือนกันครับ ยืนยันว่าเงินที่หายไปไม่ได้หายไปจากบัญชีเงินฝากของลูกค้าธนาคาร แต่เข้าไปขโมยเงินของธนาคาร ซึ่งออมสินก็จะเรียกความเสียหายจากเจ้าของตู้ เอ ที เอ็ม ต่อไปนะครับ ขณะที่พลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสบสิบให้ข้อมูลแบบนี้ครับ กลุ่มคนร้ายน่าจะเป็นผู้ที่มาจากยุโรปตะวันออก ลักษณะคือจะมีบัตร บัตรจะมีมัลแวร์อยู่ แล้วเข้าไป สอดใส่ในตู้ เอ ที เอ็ม มันก็จะเข้าไปทำลายแล้วก็เข้าไปทำให้ระบบรวนเกิดขึ้นไม่สามารถที่จะทำงานได้ตามประสิทธิภาพเดิมที่มีอยู่นะครับคาดว่าคนร้ายมีประมาณ สองถึงสาม ทีมรวมเป็นกลุ่ม ยี่สิบห้า คนด้วยกันเกิดขึ้นหลายจุดในพื้นที่ภาคใต้ทั้งเพชรบุรีและกรุงเทพด้วยรวม ยี่สิบสอง ตู้ซึ่งลักษณะอย่างที่ทางตำรวจบอกนะครับหลังจากที่ก่อเหตุกดเงินไปเรียบร้อยแล้วเครื่องจะเซ็ตกลับมาใหม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นตรวจสอบณสิ้นวันก็ไม่ได้ยกเว้นแต่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจนับเท่านั้นเองว่าเงินเหลืออยู่ในตู้เท่าไหร่หายไปเท่าไหร่
ที่ผ่านมาเนี่ยเราเก็บข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับ ในวันเวลาเกิดเหตุต่างๆเนี่ยว่ามีรถมีราอะไรเข้าไป รูปในที่เกิดเหตุเวลามันกดกดเงินออกเวลากดเงินออกเนี่ยเวลาเงินออกเนี่ยปรากฏว่ารูปไม่ชัด น่าเชื่อว่าบางบาง บาง เอ ที เอ บางตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ย เมื่อมันใส่ การ์ดเข้าไป การ์ดเข้าไปเนี่ยน่าจะทำลายระบบ น่าจะทำให้ทำให้ระบบเนี่ยไม่ไม่ไม่ทำงาน
ครับมีคนเห็นเหตุการณ์บอกว่าน่าจะเป็นพฤติกรรมนะครับของชาวยุโรปเพราะว่ามีคนเห็นว่ามีชาวยุโรปเนี่ยเข้าไปยังตู้ใกล้เคียงแล้วก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังส่งฮาร์ดดิสก์ครับของตู้ต่างๆไปตรวจสอบที่บริษัทแมคกาฟีของสกอตแลนด์นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่มีความชำนาญคาดว่าน่าจะได้ทราบข้อมูลเร็วๆนี้แล้วรูปแบบของการก่อเหตุเนี่ยเคยเกิดแบบนี้มาแล้วที่มาเลเซียเมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีคนร้ายจากไต้หวัน ขออภัยมีคนจากไต้หวันนะฮะที่ถูกคนร้ายก่อเหตุรูปแบบเดียวกันโดยจากการตรวจสอบของไต้หวันนะพบว่าเซิร์ฟเวอร์ถูกควบคุมจากสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ถือว่าเป็นแก๊งที่มีความรู้ทางเทคโนโลยีสูงมาก แล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นในเมืองไทยครับส่วนสาเหตุที่คนร้ายก่อเหตุเฉพาะแบงก์ออมสินนะฮะคาดว่าคนร้ายจะมีการศึกษาข้อมูลเชิงลึกมาแล้วฮะว่าตู้ของออมสินเนี่ยเป็นยี่ห้อไหนแล้วก็บริเวณไหนบ้างที่เป็นตู้แบบเดียวกันผลิตมาจากบริษัทเดียวกันใช้วิธีคล้ายๆกันนะฮะในการก่อเหตุแล้วก็ไปดึงเงินออกมาจากตู้
อืม ครับ
เอ ที เอ็ม ซึ่งความเสียหายนี้มันจะจำกัดเฉพาะอยู่กับแบงก์เพราะว่าเงินมันไม่ได้ถูกดึงมาจากบัญชีของลูกค้าแต่ว่าเป็นเงินของแบงก์ที่เอาไปใส่ไว้ในตู้ดังนั้นเดี๋ยวทางออมสินเขาบอกว่าคงจะต้องไปไล่เบี้ยอีกทีนึงกับบริษัทเจ้าของตู้นะฮะ
ครับ ครับแต่ท้ายที่สุดแล้วต้องยอมรับแหละครับว่าเมื่อข่าวแพร่ออกไปในลักษณะแบบนี้ประชาชนผู้เป็นลูกค้าผู้ที่เป็นผู้บริโภคต่างก็กังวลพอสมควรกับความปลอดภัยที่เกิดขึ้นกับการเงินที่ใช้กันอยู่นะครับ
ครับ